สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพนายสมพรเทพสิทธา วันนี้เวลา 16:06 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพนายสมพรเทพสิทธาซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2563 สิริอายุ 94 ปี นายสมพรเทพสิทธาเกิดเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2468 เป็นบุตรของขุนกสิกรพิสารนายผายเทพสิทธากับนางลิ้นจี่เทพสิทธาสำเร็จการศึกษาบัญชีบัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและธรรมศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จากนั้นสอบชิงทุนไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริการะดับปริญญาโทการบริหารธุรกิจสาขาการค้าระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย หลังสำเร็จการศึกษาเข้ารับราชการในกระทรวงพาณิชย์เมื่อปี 2495 โดยได้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญอาทิเลขานุการกรมการค้าต่างประเทศรองปลัดกระทรวงเศรษฐการอธิบดีกรมเศรษฐกิจการพาณิชย์อธิบดีกรมการค้าภายในทั้งยังได้ไปช่วยราชการเป็นผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจเพื่อส่งเสริมการปฏิบัติงานด้านวัฒนธรรมและวินัยแห่งชาติสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี นอกจากนี้ยังดำรงตำแหน่งในองค์การต่างๆอาทิประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นายกสมาคมส่งเสริมเอกลักษณ์แห่งชาติประธานมูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบุรฉัตรกรรมการมูลนิธิศาสตราจารย์นายแพทย์หม่อมราชวงศ์กัลยาณกิจกิติยากร รวมทั้งเป็นอาจารย์พิเศษและผู้บรรยายในสถาบันการศึกษาต่างๆพร้อมกันนี้ได้เขียนหนังสือและเอกสารเกี่ยวกับสถาบันชาติสถาบันศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์การพัฒนาสังคมและเรื่องอื่นๆกว่า100เรื่องจึงได้รับรางวัลนักเขียนดีเด่นจากสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางทิพพรเทพสิทธามีบุตรธิดา4คน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยธรกิตติคุณประธานพระวโรกาสให้พระสงฆ์และคณะบุคคลต่างๆเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 วันนี้เวลา 16 นาฬิกาพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิตติคุณเสด็จออกณอาคารสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ประธานพระวโรกาสให้พระสงฆ์จากวัดต่างๆเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัยและพระพุทธรูปกับวัตถุมงคล ได้แก่พระภาวนามังคลาจารย์เจ้าอาวาสวัดพระวรราชาธินัดดามาสอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์และคณะศิษยานุศิษย์ พระครูวิจิตรวราลังการเจ้าอาวาสวัดลำปะซิวขออภัยค่ะวัดสัมปะซิวอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีและคณะศิษยานุศิษย์ พระครูวิเทศขันตยาภรณ์เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพเยอรมนีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่และคณะ พระครูประกาศสรวุฒิเจ้าอาวาสวัดทรงเสวยจังหวัดชัยนาทและคณะ พระวรชัยธรรมวโรประธานโครงการจัดสร้างพระรูปเหมือนและกองทุนสาธารณกุศลโรงเรียนสมเด็จพระญาณสังวรในพระสังฆราชูปถัมภ์และคณะกรรมการคณะครูและนักเรียนโรงเรียนสมเด็จพระญาณสังวรในพระสังฆราชูปถัมภ์ พระมหาวชิรญาณมหาวชิรญาโนเจ้าอาวาสวัดวังพงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และคณะศรัทธาวัดวังพงพระมหาณัฐวุฒิทิตธรรมโมเจ้าอาวาสวัดพุทธมงคลเทพนิมิตรจังหวัดเพชรบูรณ์และคณะกรรมการพระครูโกศลสิกขกิจประธานกรรมการบริหารมูลนิธิหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษและคณะ พระครูวิชัยสารคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสกลนครวัดพุทธโมกพลารามจังหวัดสกลนครและคณะ พร้อมกันนี้ประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆอาทิพลตรีหญิงกนกพรเข็มเพชรประธานกรรมการที่พักสงฆ์แสงธรรมโพธิญาณจังหวัดอ่างทองและคณะศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและเจ้าหน้าที่ของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล นายกสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิชัยสิทธิวงศ์คณบดีคณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยีพร้อมคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ รองศาสตราจารย์พินิจรัตนานุกูลและคณะสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแซสโบอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษและรองประธานบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพร้อมทั้งถวายเงินโดยเสด็จพระกุศลตามพระอัธยาศัย สภากาชาดไทยขอเชิญชวนประชาชนเที่ยวชมงานกาชาดประจำปี 2564 เลือกซื้อสินค้าบนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง การจัดงานกาชาดออนไลน์ประจำปี 2564 จัดขึ้นในรูปแบบเสมือนจริง สามารถเข้าชมได้ที่ www.ngankachad.com หรือ www.redcrossfair.com มีร้านค้าโครงการส่วนพระองค์จำหน่ายผลิตภัณฑ์หลากหลาย อาทิร้านมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนำผลิตภัณฑ์งานฝีมือจากชุมชนแต่ละท้องถิ่นมาจำหน่ายจากทั่วทุกภาคอาทิ ผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าไหมแพรวา ผ้าฝ้าย ผ้าลีซู ผ้าดอกจอกบรรจุถุงผ้าโปร่ง ผ้าไหมลายปัก ชุดแก้ว ลายดอกพุตาน ย่านลิเผา ผ้าม้งตัดปะ ผ้าปักเมี่ยน กระเป๋าแต่งผ้าชาวเขา กระเป๋าถือกระจูดหูหนังจากสานไม้ไผ่ สมุดบันทึกปกผ้าชาวเขา เน็กไทไหม ผ่านพุ่มดอกบัวและผ้าปัก และยังมีกิจกรรมต่างๆในโซนร้านโครงการส่วนพระองค์ โซนหน่วยงานราชการ โซนกิจกรรมประกวดร้าน โซนสวนสนุก โซนกิจกรรมและโซนสภากาชาดไทย แต่ละโซนมีหน่วยงานร้านค้ากว่า 3,000 ร้านค้า และกิจกรรมต่างๆ รับของที่ระลึกงานกาชาดร้านสำนักงานจัดหารายได้ Donation Hub และร่วมทำบุญบริจาค 14 บาท 14 วันสร้าง 4 ภารกิจกับสภากาชาดไทยในแพลตฟอร์มหรือร่วมบริจาคผ่านการสแกน QR Code ธนาคารไทยพาณิชย์โดยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนภารกิจของสภากาชาดไทยในงานกาชาดประจำปี 2564 ได้จนถึงวันที่ 27 ธันวาคมนี้ตลอด 24 ชั่วโมง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันกมลวรรณ สุนทรธรรม สวัสดีค่ะ